Boy, can't you talk to me? It's what I want the most in my life. They say you're out of my league, but I don't give a damn. No, deep down I know you want it. You wanna take a leap
สวัสดีครับ วันนี้จะมาเคลียร์ stage กันครับ ในด่าน สามร้อยสามสิบเจ็ด นั่นเองครับ เคยเคลียร์ครั้งที่แล้วไม่ผ่านนะ มันจะยากครับผม ก็นี่ก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วห่างหายไปนานแล้วครับสำหรับ LINE Rangers ซีซั่นสามครับ มันผมคิดว่าดูแล้วมัน มันไม่ค่อยสนุกเหมือนซีซั่นสองผมว่านะ ดูอะไรก็ช้านะครับแบบ ถึงจะออกได้มาสักพักหนึ่งแล้วก็ตัวเกมอ่ะตอนนี้ก็ยังมีการ กระตุกหรือว่าสะดุดอยู่นะครับ ก็เลยแบบ ไม่เหมือนซีซั่นสองแบบมันมันจะลื่นครับแบบไม่มีกระตุกใดๆทั้งสิ้นนะครับ
Sometimes you think about all the ways I'm making you smile. I know I am what you need, and boy, you're just my type. Deep down, I know you want it. You wanna take a
อะไร รูบี้โบนัสซูเปอร์กาชา อีเวนต์ อ๋อเพิ่ม ซื้อรูบี้แล้วเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วมีตัวมีตัวใหม่มาครับ สองตัวครับ Princess Jessica กับ E อะไรเนี่ย อีคอลเอแอร์โคบี้ Special Time Event นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา แล้วก็ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเที่ยงคืนเนี่ยครับ จัดทีมสักครู่ครับ โหลดช้าครับผม อันนี้เน็ตผมไวอยู่เนี่ย เลเวลยังไม่ค่อยเต็มสักตัวเลยนะครับ ผม ตัวนี้ก็ยังไม่เต็มนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่รู้จะ เคลียร์ได้หรือเปล่า ตัวไหนดี แกะ เดียโก้ไปแล้วกัน โอเคครับ ลองดู ไอเหรียญเนี่ยที่เห็นเหรียญผมเก้าเก้าน่ะ ไม่ต้องถามนะครับว่าผมโกงหรือไม่ ผม ผมไม่ได้โกงครับ ผมเล่นเก็บมาตั้งแต่ ซีซั่นสองแล้วครับ สิบล้านแปดแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าครับ ผม แต่รูบี้นี่แบบ โอ้โห ต่างจากเหรียญมากเลย ลองกันดูครับ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า ไม่น่าจะ ขนาดพวกตัวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงครับ ดูเพื่อนๆ ขนาดเทพเทพนะก็ยัง ก็ ก็ยังติดนะครับ ภาษาอะไรผม ไปลองกันดูครับ ไม่รู้เขาติดหรือเขาไม่มีเวลาเล่นหรือว่าไงไม่รู้นะครับ อาจจะไม่มีเวลาเล่น แต่ว่าถ้าเขามาเล่นเนี่ยก็อาจจะเคลียร์ได้ครับ อันดับแรกครับ เราก็อัพแรกครับ แร่อัพช้าครับผม มาครับ โอ้โห ไว ไวเหมือนกันครับ ด่านนี้ครับ ศัตรูไวครับ อัพกลับครับ รอแร่เต็มครับ มันจะได้วิ่งทันๆกันครับ แช่ครับ โอ้โห แร่ไม่ทันนะครับ เอาแล้วเว้ย ไม่น่ารอดครับ มาเยอะมากเลยครับ ขนาดมันปรับความยากลงลงมาแล้วนะก็ยัง ผ่านยากนะ ต้องมีตัวนะครับไอ้อะไรนะ โคดี้ครับ ที พี ครับอาบน้ำเพราะว่ามันจะใช้ skill skill โล่ครับจะผ่าน ร้อยครั้งครับ
ทั้งที่ผิดก็ยังรักไม่เข้าใจ ก็ยังคิดถึงเรื่อยไป จะหยุดตัวเอง
โอ้โหนัดเดียว จอดเลยครับผม โอ้โห ยากนะครับยากยากยาก ไม่ผ่านตีกลับได้เฉย โอเคครับผม สงสัยน่าจะติดครับงานนี้ อ๋อยังไงวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ผม ชอบกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆการผ่านกันหรือยังก็ช่วยคอมเมนต์ ใต้คลิป ได้นะครับผมโอเคครับบ๊ายบาย